ครับสวัสดีครับสำหรับ ภาพนี้คลิปนี้พามาชมพระสวยๆนะครับ ซึ่งเป็นรูปลักษณะของพระพุทธองค์นั่ง ฐานรองบนใบบัวนะครับ ปางสมาธิเพชร นะครับ นั่งสมานั่งขัดสมาธิเพชร ปางมารวิชัยนะครับ ซึ่งพระสมเด็จองค์นี้เป็นสมเด็จพระไพรีพินาศนะครับ ของวัดบวรนิเวศวิหารนะครับ ก็สวยงามครับพุทธลักษณะนะครับ สมาธิเพชร นั่งปางมารวิชัยนะครับ ครับเป็นเนื้อผงสวยงามครับ นี่เดิมๆสำหรับด้านหลังแล้วก็น่าจะเป็นตาประจำ ของ สมเด็จพระสังฆราชล่ะครับ ก็เขียนว่าวัดบวรนิเวศวิหาร ก็ตุลาคม สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ นะครับ ซึ่งเป็นพระผงที่สวยงามนะครับ เป็นการสร้างวันคล้ายวันประสูติของสมเด็จพระสังฆราชนะครับ สังฆปรินายกนะครับ ของวัดบวรนิเวศวิหาร ครับสวยงามครับครับ นี่ครับพระไพรีพินาศนะครับ นั่งฐานใบบัวรองรับ ขัดสมาธิเพชรปางมารวิชัยนะครับ อยู่ในซุ้ม ครับ ก็นำมาให้ชมกันครับสำหรับผู้ที่ชื่นชอบชื่นชม เรื่องพระเครื่องพระบูชาให้กันนะครับครับสำหรับช่วงนี้ครับฝนตกน้ำท่วมหลายหม่องนำพระ หลายๆองค์หลายๆรูปมาพากันให้ชมกันครับครับหากผิดพลาดประการใดก็ให้อภัยกันนะครับครับหากถูกใจ อย่าลืมครับกดติดตาม นะครับ ให้กำลังใจกันนะครับซึ่งกันและกันสำหรับองค์นี้ก็สวยงามครับสมเด็จไพรีพินาศนะครับของวัดบวรนิเวศวิหาร ปีสามสี่นะครับครับสวยงามครับครับขอบคุณครับขอให้ทุกท่าน อยู่ดีกินดีมีโชคไร้โรคปลอดภัยนะครับ พระพุทธคุณรักษาพระธรรมคุณรักษาพระสังฆคุณรักษา ขอบคุณครับสวัสดีครับ